มาแล้ว นางเอกดวงแก้วจากอยุธยา รับบทเป็นแก้วหน้ามา ประทานโทษนะคะพักนี้ อาการมันเปลี่ยนค่ะ ให้ท่านตั้งตา ชมต่อ จะเข้าไปหา เมียน้อย เธอชดช้อย งามแข็ง แต่แก้วสวยกว่าตัวเก่ง ผู้ชมชอบเล่นชอบล้อ เดี๋ยวต้องเข้าไปหา นางเมียเล็กๆหน่อยเพราะเราน่ะเป็นเมียใหญ่เมียเบิ้ม ตายแล้วอะไร ตกใจใครเนี่ย กลัวอะไร
ยังไม่รู้
จะกลัวเธอนั่นแหละไม่ตายแหม นี่บอกแม่แก้วงามออกเลิศเลอ
อย่าบอกนะว่าเธอเป็นอีกหนึ่งในสามร่างของเขาอะ
ล่าเริง ล่าเริงเพอร์เฟก ก็นี่แหละบอกแม่แก้วเมียใหญ่เมียเบิ้มละ
จริงเหรอ
จะทำหน้าที่ไม่ดีฉันนี่
กลัวแล้วจ้ากลัวแล้วกลัวแล้ว
มานี่เลย ต้องเข้าไปหา แม่เมียน้อย ที่ชดช้อย
จะกินเราไหมเนี่ย
งามแข็ง
นั่นน่ะสิ
แต่แก้วสวยกว่าตัวเก่ง ผู้ชมชอบเล่นชอบล้อ ฉันเมียใหญ่ เมียบ้อง อย่ามาเหิม กามดุดัน เดี๋ยวนี้บอกลบฟัน ที่มาพบกัน ยืนจ้องมาใกล้ๆ
ไม่ทำอะไรฉันใช่ไหมถ้าฉันเข้าไปใกล้ๆเนี่ย
ได้มาคุยกันใกล้ๆ ฉันเป็นเมียรู้ไว้ เป็นคู่ใจ เป็นทอง ถ้าอยู่ร่วมหอ ร่วมห้อง ฟังแก้วร้องโปรดร้อง ถ้าเจอแม่แก้ว ที่ไหน ต้องอ่อนไหวนอบน้อม กาแฟน้ำชา หามาให้ครบ กาแฟน้ำชา หามาให้ครบแล้วจะให้จุกจบอยู่ในห้อง ให้รวมหัว พัน ผั แล้วให้มีสุขเพียงพอ
ใจกว้างจริงเลย หน้าตาเธอเป็นอย่างนี้แต่ใจเธอกว้างจังเลยนะ
แน่นอน
ฮัลโหล ฟัง
เป็นไง
แป๊บนึงกำลังถ่ายวิดีโออยู่แป๊บนึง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 
เห็นหรือยัง เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะ ค่ะ ขึ้นค่ะ เดี๋ยวคุยก่อน นี่สชวนจันทรทำไมจำหม่อมแม่แก้วไม่ได้เลยจ๊ะ ก็นี่ไง เมียใหญ่เมียเบิ้มของพระปิ่นทองรู้ไว้ซะด้วย
จ้าจ้าฉัน
เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะไปเอาข้าวแชร์ก่อน ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่อุตส่าห์เอาขนมลูกแก้วมาให้
ฮัลโหล ฟังเสียงพี่แก้วไปก่อนนะกำลังถ่ายวิดีโอ
ขอบคุณค่ะ มีใครจะเกทับอีกไหมคะ โอ้ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ยิ้มหวาน อีกรูปนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
โอ้ยโอ้ยค่ะ ค่ะคุณค่ะ นี่ฉันจะบอกให้นะ นี่ถ้าเจอหม่อมแม่แก้ว เจอหม่อมแม่แก้วที่ไหนได้แล้วก็ฉันจะบอกให้ ถ้าหากว่าเธอนะถ้าขืนทำเป็นดื้อเป็นเด่นกับฉันนะเป็นศัตรูฉันแล้วก็ รับรองอายุไม่ยืนแน่
ฉันไม่เป็นจ้าฉันไม่เป็น
ฉันจะบอกให้นะว่าเจอหม่อมแม่แก้วที่ไหน ถ้าฉันเรียกสายสวรรค์จันทร์เอ้ย
ฮะ
นะ แหม จะได้ตบปากขี่
ก็ฉันทำไงอ่ะ
จะมาเฮ้ยยังไงแหมมันนอกมันนอกจริงๆเลยเชียว
เดี๋ยวก็ตายหรอกก็จะให้ฉันทำไงอ่ะ
แม่ ฉันจะบอกให้นะถ้าฉันเรียกนะ สายสวรรค์จันทร์เอ้ย เธอทั้งสองคนก็ต้องเจ้าขา แล้วก็ขาดุ๊กดิ๊ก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 เข้ามาหารู้ไหม
อย่างนี้เลยเหรอ
ต้องขาดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กด้วย
ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กด้วยเหรอ
ใช่
ขาแล้วจะลุกขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฉันเนี่ย
บอกให้รู้ค่ะดุ๊กดิ๊กเข้ามา
จ้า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 
แล้วก็ทำแบบนี้นะ
จ้าจ้าจ้า
ดูนะ
จ้าอ่ะ
น้ำชาน้ำร้อนไหมเจ้าคะ น้ำชาไหมเจ้าคะโกโก้โอวันตีนละไหมเจ้าคะ ทำได้เปล่า
ดวงแก้วยังทำได้เลยทำไมฉันจะทำไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นทำเลย
เริ่มต้นอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
ต้อง ทำปากอย่างนี้เลยนะเรื่องเหมือนจุ๊บ
น้ำร้อนไหมเจ้าคะ
น้ำร้อนไหมเจ้าคะ
น้ำชาไหมเจ้าคะ อ่ะน้ำร้อนไหมเจ้าคะ น้ำชาไหมเจ้าคะโกโก้โอวัลตินไหมเจ้าคะ
แหมต้องทำนี้ต้องไหมเจ้าคะ
ต้องน่าเห็นอันนี้เหรอ
ต้อง ทำปากที่มีเสน่ห์เหมือนแม่แก้วรู้ไหมเอาละเธอทั้งสองคน ดีแล้วฉันน่ะจะยอมเสียสละหัวของฉันให้กับเธอ เพราะฉะนั้นแกบอกซะก่อนนะ เนี่ยพอบอกจะยกหัวให้เนี่ยผมตบปากฉีกเลย
อ้าวใครจะไม่ชอบล่ะแหม
ใจ แหม
เมียหลวงใจดีอย่างเงี้ย
จำไว้เลยนะ หม่อมแม่แก้วเนี่ยเป็นเมียตัวอย่าง ฉันยอมสปอร์ตให้กับหล่อนแล้วหล่อนก็ต้องยอมอ่อนกับฉันรู้หรือเปล่า
เจ้าค่ะหมอแม่แก้วเจ้าขา
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเธอไปรอเลยฉันจะพาเธอน่ะ ไปถวายกับพระองค์ปิ่นทองเดี๋ยวฉันจะแปลงเป็นลูกมนุษย์ดังเดิมและก็ห้ามบอกกับใครเด็ดขาดเลยนะว่าหม่อมแม่แก้วเนี่ย กับมนุษย์ก็เป็นคนคนเดียวกันรู้เปล่า
สัญญาเจ้าค่ะอีฉันเนี่ยสองคนพี่น้องจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับถ้าหากก็บอกให้ใครฟังเนี่ยคงให้ปากเน่าปากหนอนเลยเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะไปที่งั้นรีบไปเลย
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
มาถึงที่เราแล้ววันนี้ ดังแก้ว ใจกล้า ต้องคิดเห็นค่า บีบคั้น แกล้งกีดกัน ก้าวกาย ทั้งหม่อมหัว หม่อมพ่อ ดูหรือแกล้งรอ เสียงจุดช้ำมาแกล้งใช้อุ้ยใจช่างดำให้แก้ว นั้นทำลูกชาย ได้หลวงตา ช่วยเชียร์ จึงได้ เป็นเมียปิ่นทอง ได้เกิดลูกชาย อยู่ในท้อง ฝ่ายเลือดปิ่นทองทำได้ ถวายลูกเล่นแกล้งล้อ อุ้ยไอ้ปู่กับพ่อมันอายมันอาย ไปดีกว่า